ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ค่ำแล้วนะครับสำหรับผมนะครับเพื่อน อินเวอร์เตอร์นะครับยังมีงานที่คงค้างอยู่นะครับอินเวอร์เตอร์นะครับเพื่อนมีโอกาสที่จะมา บันทึกเป็นวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมเพื่อเป็นการ อะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ <laughs> โอ้ต่อไฟเข้ามานะครับเป็นไฟเขียวขึ้นมาตรงนี้นะครับเพื่อน อย่างน้อยฟิวมันไม่ขาดแล้ววะ power โอเคนะครับ เปิดสวิตช์ ปึ๊บ ไฟเขียวขึ้นปึ๊บ รอสักพักหนึ่ง protect นะครับ fail อาการเสียอีกหนึ่งอาการเสียของ Solar Power Inverter รุ่น 3000 VA นะครับ 12 โวลต์ไปที่ 230 โวลต์ AC นะ12 โวลต์เป็น 230 โวลต์ AC นะครับนะ มันต้องสุดยอดแน่ๆนะเพื่อนนะคำแล้วครับ ดำเนินการนะ ไขเครื่องมานะครับเพื่อนนะ เราไปดูข้างในกันนะครับตัวนี้ ทำในประเทศจีนนะเพื่อนนะ สุดยอด สภาพภายในเครื่องสวยงามนะครับ ไม่มีรอยไหม้ใดๆเลยนะครับ ไม่มีรอยดำนะเพื่อนนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมองด้วยสายตาแล้วเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วก็สายหูได้ยินเสียงร้องปี๊บนะครับ จากลำโพง buzzer ตัวนี้นะเพื่อน นั่นหมายความว่าเครื่องอยู่ในสภาวะที่ถูก ทำงานไปไม่ได้เครื่องก็เลย protect นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับนอกจากว่าเราจะต้องแกะนะครับผมคงจะต้องแกะตัวนี้นะครับออกมานะเพื่อนนะมันเป็นแบบนั้นนะครับเพื่อน ทีนี้ก็ทำการเช็คนะครับเพื่อนตรวจสอบแล้วก็เช็คนะครับเพราะว่าเราแกะออกมาแล้วนะครับ มันทำงานไปไม่ได้ ในส่วนนี้นะครับ โอ้ โห มีรอยไหม้ดำปิดปีเลยนะครับ โอ้โห อะไรอีกล่ะเนี่ยเกี้ยมเข้าอีกบ่เนี่ย นะครับ เมื่อเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อน โอ้โหนี่ครับ เกี้ยมช็อตนั่นนี่นะ เพื่อนช่างก็น่าจะเอาเกี้ยมออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันมีรอยไหม้ดำอยู่ตรงนั้นนะเพื่อนนะ เห็นไหม โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับเพื่อนนะ ผมก็คงจะต้องขูดตัวนี้ก่อนนะครับ ขูดรอยดำตรงนี้ออกนะแล้วก็ต่อสาย ต่างๆเข้าไปแล้วก็ลองเครื่อง นะครับ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะเพื่อนนะ นะครับ ขูด ด้วย คัตเตอร์นะครับขูดด้วยคัตเตอร์นะครับ เนี่ยนะเพื่อนนะ ขูดเอาดำๆนี้ออกก่อนนะครับ มันก็ไม่ได้ขูดยากอะไรนะนี่นะ โอ้ยขาดเลย <laughs> โอ้ มันก็บางแล้วล่ะนะโอเคนะครับขูดไปเลยนะครับ ปฏิบัติการทำลาย นะครับเห็นไหมครับ โอ้โหนะครับเห็นไหม นะครับขูดแบบนี้นะเพื่อนนะเอาจุดดำนี่ออกก่อนนะครับนะเอาจุดดำในดวงใจนี่ออกไปก่อนนะครับ ที่มันค้างคาใจเรานี่แหละนะครับออกก่อนแล้วเราก็ซ่อมแซมในส่วนของลายวงจรนะครับโดยการใช้สายไฟ หรือว่าจะใช้ในส่วนของ อะไรอ่ะพวกขาอุปกรณ์ก็ได้นะครับเนี่ยแต่เราต้องขูดออกก่อนนะแบบนี้นะครับ จุดดำจุดไหม้ดำๆนะออกไปก่อนนะเพื่อนนะ มันจะมีอะไรเสียต่อไปไหมอย่างไรก็อีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเราต้องทำความสะอาดในส่วนนี้ก่อนนะครับเพื่อน เห็นไหมครับ เนี่ย แล้วเราก็ต่อสายซะนะครับหาสายหาอะไรมาต่อนะครับตรงนี้นะลายวงจรมันขาดอยู่ ไม่ได้ยากเลยนะครับตัวนี้โอเคนะครับ ไม่น่ายากนะครับเพื่อน เห็นไหมครับขาดนะครับนะจุดนี้นะขาดออกจากกันแล้วนะครับ ทีแรกมันยังไม่ขาดหรอกผมไปเขี่ยมันขาด <laughs> อย่าไปบอกใครนะ โอเคนะต่อเลยครับหาสายมาต่อ ลองดูนะครับ ต่อกัน นะครับ นะ โอ้ นี่นะครับนะ เคลือบก่อนนะครับ ทีนี้ก็เอาสายไฟนะครับมาจุ่มๆหน่อยนะครับเพื่อนจะตีเกลียวไม่ตีเกลียวก็แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับจัดไปนะครับต่อเลย เห็นไหมเนี่ย การไม่ตีเกลียวก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าตีเกลียวมันจะเป็นกลมๆถ้าไม่ตีเกลียวมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ตัดหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมครับแจ๋วนะครับเพื่อน แจ๋วเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ โอ้ สุดยอดจริงเลยนี่นะ เอาดูกันสักหน่อย เห็นนะครับนะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ บัดกีลงไปหน่อย ปั๊บใส่ตะกั่วเข้าไปแบบนี้นะครับ เพื่อนเห็นไหมครับ พอใส่ตะกั่วเข้าไปแบบนี้มันลอยๆฟูๆขึ้นมาเอาบีบลงไปหน่อยนะครับ กลับลงไป เห็นไหมครับเพื่อนนี่การซ่อมลายวงจรแบบช่างวิทย์เนี่ย ปั๊บเห็นไหมครับ มันจะสวยงามแล้วนี่นะ แล้วทีนี้ไอ้ตัวนี้เคลือบตะกั่วด้วยนะครับ แอมจะได้สูงขึ้น นี่เคลือบตะกั่วอ่อนน่ะ มันมีฝอยตัวนี้ออกมาหน่อยนึงกลับไปแบบนี้เห็นไหมครับ สวยงามนะครับเพื่อนแจ๋วเลยนะครับเพื่อน มันแจ๋วแล้วนะเพื่อนนะ ไม่ไม่เสียดิโอ้ย โอ้ยเป็นไงเนาะถือน้ำยาเนี่ย นะครับ นี่ปื๊ดตัวนี้ก็เคลือบด้วยตะกั่วนะครับ อีกเส้นหนึ่งเนี่ยที่ยังมันไม่ได้ขาดนี่ก็เคลือบด้วยตะกั่วด้วยนะครับ เพิ่มแอมป์เพิ่มแอมป์ นะครับ กระแสไฟฟ้าจะได้ไหลดีนะครับเพื่อนแบบนี้เห็นไหมครับ เห็นไหมโอ้ยสุดยอดมากนะครับ ทีนี้ก็ล้างทำความสะอาดด้วยนะครับ ทำไมมันสุดยอดอย่างนี้เนี่ยฮะ ทำไมมันโอ้โห เหมือนมืออาชีพจริงเลยนี่นะ เห็นไหมครับเพื่อน เหมือนมืออาชีพเลย โอ้ เอ๊ะแม่โอ้ยเหมือนมืออาชีพจริงๆเลยเนี่ย เห็นไหมครับโอ้โหแจ๋วเลย นี่ครับ ทีนี้ในกรณีแบบเนี้ย เราก็วัดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ จะลัดวงจรหรือเปล่านะ ตั้งคูณ1นะเพื่อน ดูกันซะหน่อยวัดดูกันซะหน่อยนะครับ ว่าเราต่อแล้วมันช็อตกันไหมนะครับ นี่นะครับ เช็คหน่อย แป๊บสลับข้างสิ โอ้แจ๋วเลยนะครับเพื่อน แจ๋วเลย ปั๊บ ไม่ช็อตนะครับไม่ช็อตเลยเห็นไหมครับโอ้โห ไม่ช็อตเลยนะครับ ทีนี้ตามต่อไปนะครับต่อไป ก็มาวัดดู MOSFET หน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีช็อตขนาดนี้แล้วส่วนมากก็ MOSFET ก็มีปัญหาได้ด้วยนะครับเพื่อน ดูก่อนนะครับ เช็คหน่อย ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างไหม ดีนะครับตัวนี้ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างหรือเปล่าล่ะ อ๋อเนี่ยตอนนี้ก็ยังได้นะครับ ไม่ขึ้นข้างขึ้นข้างไหมขึ้นข้างเห็นไหม ไม่ขึ้นข้าง ขึ้นข้างเห็นไหมครับโอเคนะครับ MOSFET ไปต่อได้นะครับ ช็อตแบบนี้มันมีอะไรอีกนะ ตรงนี้ 4 ใช่ไหมไม่เป็นไรนะเนี่ยนะดูไดโอดหน่อยเฮ้ย โอ้ไดโอดมีปัญหาแล้วเนี่ย ขานี้ต่อจากหม้อแปลง ปั๊บ โอ้ยไดโอดช็อตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว1ตัวนะครับ นี่ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างแบบนี้นะไดโอดถึงจะใช่นะครับนะ เห็นไหมครับ แต่พอมาวัดตัวนี้นะครับ โอ้ขึ้น โอ้ขึ้นสองข้างเลยเห็นไหมครับดูนะ ปั๊บนี่ช็อตสลับขา โอ้นี่ช็อตแล้วนะครับนะไดโอดแบบนี้นะครับเดี๋ยววัดขาตรงกลางมาขานี้บ้าง ปึ๊บช็อตแล้วนะครับ ช็อตแล้วไปที่เรียบร้อยนะครับไดโอด1ตัวช็อตนะครับ ดูไดโอดตัวนี้นะครับเปรียบเทียบวัดในวงจรนะครับ ไม่ขึ้นข้างเห็นไหมครับนี่ก็ต้องไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ ขึ้นข้างขึ้นข้างแบบนี้นะครับไดโอดตัวนี้เป็นแบบ3ขาโอเคครับถอดไดโอดออกมา มันไปแล้วนะครับเพื่อนมันช็อตแล้วนะครับ ทีนี้ เพราะว่ามันเนี่ยมันมานี่ไง เกี้ยมน่าจะอยู่นี่นะเห็นรอยดำๆไหมเนี่ยนะ ดูนะดูนะ น่าจะใช่แน่นอนเลยเห็นไหมครับ มันมีรอยไม่สะอาดอยู่นี่ทั้งที่ผมล้างแล้วนะครับนะเห็นไหม ตัวนี้สวยงามนะครับ ตัวนี้ดำอยู่นะครับแสดงว่าเกี้ยมมันต้องจากนี่มานี่นะครับนั่นนะ เกี้ยมจากนี่มานี่นะครับไดโอดตัวนี้ก็เลยเสียหายนะครับเดี๋ยวต้องถอดไดโอดออกมานะครับเพื่อนมันเป็นแบบนั้นนะครับ การถอดก็ไม่ใช่เรื่องยากนี่เลย นี่เลยนะครับให้ความร้อนแบบนี้ ตอนนี้ได้กลิ่นนะครับได้กลิ่นหนังเกี้ยมมันไหม้นะเพื่อนนะ <laughs> หนังจิ้งจกนะครับ ผมได้กลิ่นเลยนะครับเพราะว่าตอนที่ผมเคยคั่วกินแต่ก่อนนั้นนะครับมันเป็นกลิ่นแบบนี้แหละครับเพื่อน โอ้ยให้ผมร้อนอ๋อหลุดลงไปแล้วด้านล่าง ช่วงนี้ยังจับไม่ได้นะครับมันยังร้อนอยู่ครับเดี๋ยวมันตกอยู่อย่างนั้นก่อนนะครับ โอเค มันตกลงไปด้านล่างแล้วนะครับมันคงจะต้องร้อนแน่ๆนะครับเพราะว่าเราให้ความร้อนของมันสูงมากนะครับเพื่อน นี่เลยครับทีนี้ลายวงจรมันกำลังร้อนอยู่แบบนี้นะครับ ผมก็อยากจะให้เพื่อนได้ดำเนินการ ดูดตะกั่วที่เรา ตรงขามันไว้รอเลยนะครับเพื่อนนะโอเคนะครับเพราะว่าแผ่นมันยังร้อนอยู่เลยนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่เสียเวลามาเผามันอีกครั้งนะครับตอนที่มันร้อนเนี่ยเรารีบทำเลยนะเพื่อนนะมันเป็นแบบนั้นนะครับนี่เห็นไหม สวยงามนะครับล้างออกสวยงามมากเลยครับ ทีนี้หลังจากที่เราถอดไดโอดออกแล้ว เราลองวัดตรงแผ่นปริ้นดูหน่อยนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ไม่ช็อตแล้วนะครับมันขึ้นไหมล่ะมิเตอร์เนี่ยเอาขึ้นอยู่ โอเคนะครับไม่ช็อตแล้วนะครับ ก็ช็อตที่ไดโอดจริงๆแล้วนะครับ เห็นไหมถอดไดโอดออกก็ไม่ช็อตแล้วนะครับเข็มมิเตอร์ก็ขึ้นนะครับ เย็นหรือยังโอ้ย ครับเพื่อน ไม่ <laughs> ได้แล้วนะครับไม่ร้อนแล้ว ไดโอดตัวนี้เบอร์ MUR 1640นะครับ MUR 1640นะครับ ไดโอดตัวนี้นะครับเป็น แอโนดร่วมนะครับ1640นะครับตัวนี้นะครับ ช็อตแล้วนะครับต้องหามาเปลี่ยนแล้วล่ะ MUR 1640นะครับ ใส่เข้าไปนะครับเพื่อน โอ้โห พับขาแบบนี้ด้วยนะครับ เวลาเราบัดกรีมันถึงจะไม่ไหลลงไปนะเพื่อนนะ หรือเพื่อนจะพับขาแบบนี้มันก็เป็นการเพิ่มกระแสให้มันไหลได้ดียิ่งขึ้นเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่เลย เห็นไหมครับ แล้วเราก็ตัดขาหน่อยนึงนะครับ มีตัวไหนเสียอีกต่อไปไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นในส่วนของร่องรอยของพวกจิ้งจกพวกอะไรเข้าเนี่ยครับอะไรที่มันอยู่ใกล้จุดที่มันไหม้มันดำเนี่ย ครับที่มันดำๆอยู่เนี่ย มันก็จะส่งผลนะครับ นะฮะส่งผลให้เกิดอะไรตัวนั้นช็อตเสียหายได้นะครับ เพื่อนต้องสังเกตด้วยสายตานะครับ แบบนั้นด้วยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ มันจะต้อง โอเคนะผมก็คงจะป้อนไฟเข้ามาเลยนะครับ มันขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างแล้วนะทีนี้ โอเคนะครับ คงจะป้อนไฟเข้ามาลองดูนะครับ ว่าเขาจะยังโปรเทคไหม ถ้าไม่โปรเทคผมก็จะวัดไฟตรงนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นการรวบรัดตัดตอนมันก็จะได้ วันนี้ก็ดึกมากแล้วนี่นะ วัดตรงไหนแล้วเนี่ยฮะตัวนี้200เท่าไหร่จุดนี้200เกือบ300เอา <laughs> สลับสายผิดเนี่ยเลยนะ โอ้อะไรเนี่ย200กว่านะครับถูกต้องแล้วนะเพื่อนนะ ทีนี้ดูไฟ AC มันออกไหมนะครับ นะครับนะออกอยู่นะครับ สลับสายมิเตอร์วัดดูหน่อยสิ โอเคครับ มีไฟออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มกระแสไฟ ทางด้าน input ก่อนนะครับ ทางด้าน input มันเดี๋ยวนี้มัน2แอมป์นะเพื่อนนะ ผมจะเพิ่มเป็น สัก10แอมป์นะเพื่อน สายไหนเป็นสายไหนงงไปหมดเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะไฟก็ยังเข้าอยู่นะครับ มีไฟออกหรือเปล่านะ ออกแล้วนะครับ ก็มีไฟออกแล้วนะครับเพื่อน ก็แสดงว่าในส่วนนี้ก็คือไดโอดตัวนั้นช็อตนะครับ ผมก็คงจะต้องประกอบนะเพื่อน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จิ้งจกมาอยู่ตรงนี้นะครับพาดอยู่ตรงนี้นะฮะ น่าจะพาดอยู่ตรงนี้พอดีเพื่อนช่างแกะมานะครับ ตรงนี้นะฮะ มันก็เลยมาอยู่ที่ไอ้ตรงไดโอดเนี่ยไดโอดตัวนี้มันก็เลยช็อต นะครับ นี่นะครับ MUR 1640นะครับเพื่อน ช็อตไปตัวนึงนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับก็เหลือแต่ประกอบนะเพื่อนนะ ประกอบแล้วมาลองอีกครั้งหนึ่งก็จบงานนะเพื่อน มีแค่นั้นนะฮะ คืออินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับคือร้อนถึงจะทำงานนะครับในส่วนของพัดลมนะครับเพื่อน เป็นไงครับ การค้นหาจุดเสีย และการซ่อม บางครั้ง กว่าจะหาเจอจุดเสีย บางครั้งก็หาได้เร็ว อะไรบางตัววัดในวงจรรู้เรื่อง บางตัวไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วก็ FC นะครับที่ติดตามช่างวิทย์นะครับ นี่ก็คือเทคนิคในการค้นหาจุดเสียแบบช่างวิทย์นะครับ ซึ่งเป็นการค้นหาจุดเสียแบบไม่ต้องใช้ ในส่วนขององค์ความรู้อะไรมากมายนะครับ การบรรยาย ในรูปแบบของใช้ภาษาไทยในการบรรยายนะฮะ ถูกอักขระบ้างไม่ถูกบ้างก็อย่าว่ากันนะครับมันเป็นภาษาที่พอที่จะสื่อสารและก็ทำให้เพื่อนๆนั้น ได้เข้าใจนะครับเพื่อน ในส่วนของศัพท์เทคนิคนะครับมี FC ถามมาไม่มีศัพท์เทคนิคเลยในช่องช่างวิทย์ คือศัพท์เทคนิคมันมีอยู่3กรณีนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ในส่วนของศัพท์เทคนิค 1ครับมันเป็นศัพท์เทคนิคจริงๆซึ่งมันจะใช้คำอื่นไม่ได้ นะครับ 2ครับ ผู้ที่ใช้ศัพท์เทคนิคก็คือสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตนเอง คือโอ้โหพูดภาษาศัพท์เทคนิคได้ นะครับ พูดภาษาศัพท์เทคนิคได้มีองค์ความรู้มากมายอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ช่างวิทย์นะครับ เพราะว่าช่างวิทย์ก็พูดแบบนั้นไม่ได้ ต่อมาครับอย่างที่3ก็คือ ไม่รู้จะแปลศัพท์เทคนิคออกมาเป็นภาษาไทยยังไง ตัวนี้นะครับเพื่อนมันมีอยู่3กรณีหลักๆนี่แหละ1มันจำเป็นต้องใช้ 2แสดงกล้ามดาก 3มืดตึ๊บไม่รู้จะแปลได้ยังไงนะครับ แต่ในส่วนของผมไม่มีศัพท์เทคนิคนะครับเพราะว่าศัพท์เทคนิคบางตัวผมแปลออกมาเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นภาษาที่ฟังรู้เรื่องกันแล้วนะครับเพื่อน <laughs> มันเป็นแบบนั้นนะครับเพื่อน เพราะฉะนั้นแล้วอย่าถามหาศัพท์เทคนิคนะครับ ไม่ค่อยมีหรอกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าภาษาที่เราสามารถที่จะสื่อสารให้กันรู้เรื่องได้เนี่ย เราก็ใช้ภาษานั้นเถอะครับ